Mercedes Perfect นะครับสำหรับวันนี้ก็นำรถเข้ามา service ที่ร้านสนามเป้าศูนย์ล้อ มาเซ็ตค่าใหม่นะครับในการตั้งศูนย์ในการปรับระยะในมุมล้อในจุดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น caster มุม toe มุม camber นะครับให้ได้ค่ามาตรฐานของความเป็นรถยนต์ Mercedes-Benz ในทุกคันในในลักษณะนี้นะครับ ทุกคันเราจะมาจบงานนะครับ เกี่ยวกับการทำช่วงล่างมาแล้ว มีเช็คระบบต่างๆมาแล้วนะครับ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะครับ ในส่วนของการ service ระบบช่วงล่างก็จะมาจบที่สนามเป้าศูนย์ล้อในแบบนี้ในทุกคันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ที่นำมาวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ก็เป็น S R W หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ มาจัดมา reset ในส่วนของการตั้งศูนย์นะครับ รวมถึงในจุดต่างๆนะครับ ในมุมต่างๆของค่าความที่จะเป็นของในหลาย ๆ รุ่นนะครับ Mercedes-Benz ในการตั้งศูนย์ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น จุดในการตั้งศูนย์นะครับพวงมาลัยบางคันเอียงซ้ายเอียงขวา ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องแก้ไขให้ถูกต้องและถูกวิธีนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนล้อเปลี่ยนช่วงล่างนะครับ แล้วก็มีการโหลดของตัวรถมาใน moment ที่อยู่ในถือว่าเป็นยุค เก้าสิบ แล้วกันนะครับสำหรับคันนี้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบริเวณด้านหน้า รวมถึงบริเวณล้อด้านหลังนะครับคันนี้ก็มีการตกแต่งในสไตล์ของล้อนะครับ แล้วเป็นแบรนด์ชุดแต่งของ Lorinser ในหลาย ๆ จุด fitting ของตัวรถนะครับ ค่ามาตรฐานของความน่าจะเป็นของตัวรถในลักษณะ body S-Class ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ ความแม่นยำของการตั้งศูนย์รวมถึงการ test ในการวิ่งนะครับ ในการลองขับของสนามเป้าศูนย์ล้อก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากที่สุดนะครับ ทุกคันสำหรับ Mercedes-Benz ที่เป็นรถของ Mercedes Perfect เราจะอยู่ในจุดนี้ในทุกคันนะครับ เพื่อให้ได้ค่ามาตรฐานและก็ได้feeling ในการขับในความเป็น Mercedes-Benz ให้มากที่สุดสำหรับท่านใดนะครับที่ใช้รถยนต์ Mercedes-Benz อยู่นะครับ ต้องการ Service ต้องการ Maintenance รวมถึงการ recheck ในจุดต่างๆ รวมถึงระบบช่วงล่าง ระบบเครื่องยนต์ ระบบไฟฟ้า ระบบเกียร์นะครับ งานสีงานภายใน สามารถติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง Mercedes Perfect วี อาร์ แฟนมี